กลับมาพบกันอีกครั้งกับการปรีวิวฟุตบอลย้ายวิกกันมาเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางช่องนั่งคุยบอลเป็นโปรแกรมช่วง บ็อกซิ่ง เดย์ คู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับมือหงแดงลิเวอร์พูลที่จะลงเล่นกันในช่วงดึกของวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมช่วงเที่ยงคืนครึ่งหรือเข้าสู่ช่วงเช้ามืดของวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยณสนามวิลล่าพาร์คเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษซึ่งก่อนจะเข้าสู่ช่วงเนื้อหาการวิเคราะห์รบกวนแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องนั่งคุยบอลเพื่อเป็นการให้กำลังใจให้กับทีมงานกันสักหน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าภายใต้การทำทีมของอูนาเอเมรีกุนซือชาวสเปนิชที่เข้ามากู้สถานการณ์แทนที่ของสตีเวนเจอราร์ดในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนอันดับในตารางตอนนี้รั้งอยู่ที่ สิบสอง แต่แต้มยังไม่ได้ห่างกับโซนบนมากนักยังแอบลุ้นหวังลึกๆถึงพื้นที่บอลยุโรปถ้วยเล็กได้อยู่สไตล์การเล่นเปลี่ยนไปพอสมควรจากเดิมที่มีความหละหลวมในเกมรับกลายเป็นหันมาโฟกัสตรงการป้องกันที่เหนียวแน่นขึ้นเกมรุกจากเดิมที่เขาทำแบบสเปซสปะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นที่ไม่มีทีมเวิร์กหันมาเล่นจังหวะสวนกลับแบบไม่มากจังหวะโจมตีแบบเน้นๆตามแผนถนัดของกุนซือเกมอุ่นเครื่องนั้นล่าสุดพ่ายบียาร์เรอัลคาบ้านแบบแบบฉิวเฉียดศูนย์ประตูต่อหนึ่งสภาพความพร้อมของพวกเขาเกมนี้นักเตะที่ไม่เล่นบอลโลกกลับมารายงานตัวกันครบแล้วแต่ยังจะขาดตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างดิเอโกกาลอสบูบากากามาราและฟิลิเป้คูตินโยที่เหลือคนอื่นๆพร้อมลงช่วยทีมได้หมดคาดกันว่าเอเมรี่จะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สาม สาม เน้นอัดแผงกลางลงไปครองเกมให้แน่นชิงพื้นที่แดนกลางให้ได้เปรียบสามารถเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้ดีเกมรุกต้องฝากไปที่ปีกสองฝั่งที่เลี้ยงกินตัวได้ดีและมีความเร็วรอจังหวะฉับฉวยในการเข้าทำแบบอดทน ข้ามฝั่งมาที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งจะผ่านเกมหนักช่วงกลางสัปดาห์ในการชนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพและพ่ายไปตามระเบียบสองประตูต่อสามด้วยชุดผสมอันดับในตารางรั้งอยู่ที่หกถือว่าน่าผิดหวังสำหรับการลุ้นแชมป์แต่ถ้ามองถึงแค่พื้นที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังคงหวังได้อยู่เต็มตัวในข้อแม้ที่ห้ามทำแต้มหล่นในเกมที่ควรจะชนะอีกช่วงต้นซีซั่นพวกเขาประสบปัญหาหนักเกี่ยวกับเกมบุกเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาของสามประสานชุดเดิมต้องปรับแผนการเล่นเพื่อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่อย่างดาวินนูนเยสเล่นเอารวนกันไปทั้งระบบกว่าจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยได้แบบที่เห็นในตอนนี้แลกมาด้วยการเสียแต้มแบบลองผิดลองถูกไปมากสำหรับสภาพทีมเกมนี้พวกเขาจะอดใช้งานหลุยส์ดีอาร์ส อาร์ตูเมโล เจมส์มิลเนอร์ โรเบโต โฟมิโน และเดียโกโชตาที่ยังเข้าโรงหมออยู่ทั้งหมดส่วนในรายของผู้เล่นอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังฝรั่งเศสที่ผิดหวังในนัดชิงมาไม่นานอาจได้พักเพิ่มเติมก่อนจะกลับเข้าสู่ทีมเมื่อพร้อมในภายหลังคาดกันว่าคล็อปจะจัดทีมโชว์แผนผังในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับคงได้หวังพึ่งเวอร์จิลฟานไดเป็นคนสั่งการกองกลางคงจัดชุดที่ดีที่สุดอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยและเตอาโกอันคันทาราส่วนกองหน้าสามคนยืนพื้นไม่พ้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวินนูนเยสและฟาบิโอคาวันโย วิเคราะห์จากข้อมูลเบื้องต้นที่กล่าวมาทั้งหมดทีมงานนั่งคุยบอลมองว่าเกมนี้เป็นการเจอกันของสองทีมที่มีลักษณะการเล่นที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนแบบคนละคู่แอสตันวิลล่าที่ได้เฝ้าหลังนัดนี้ยามที่พวกเขาเจอบอลเกรดเดียวกันมีความกล้าหาญมากกว่าที่จะเปิดหน้าแรกแต่พอต้องมารับมือกับทีมใหญ่กว่าย่อมต้อง play safe ซื้อเกมรับเอาไว้ก่อนขอเพียงมีแต้มติดไม้ติดมือก็ไม่ใช่ผลงานที่น่าผิดหวังอะไร คงมาตั้งเกมรับเน้นความแน่นอนตามถนัดรอจังหวะสวนกลับอย่างอดทนเพื่อรอจอแบ็กสองฝั่งของคู่แข่งที่มีแผลจากจังหวะลอยขึ้นสูงตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลที่ออกมาเยือนก็จริงแต่สถานการณ์แต้มในตารางไม่มีทางเลือกอื่นให้พวกเขานอกจากคว้าชัยชนะเพียงอย่างเดียวไม่เช่นนั้นอาจโดนทิ้งช่องว่างห่างไกลไปกว่าเดิมแน่นอนว่าไม้ตาย Gegenpressing จะถูกนำมาใช้งานตั้งแต่ต้นหวังเล่นเกมบุกเต็มสูบเปิดแผลแรกให้ได้เร็วเพื่อหวังให้คู่ต่อสู้หันมาเปิดหน้าแลกแล้วเข้าทางแผนที่พวกเขาต้องการแนวต้านจากเว็บไซต์ต่างประเทศยกให้ทีมเยือนลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่ถึงครึ่งควบเสาไฟฟ้าแค่ชนะแฟนบอลก็ได้เฮแต่ที่ยิงขาดสองสกอร์จะได้ตะโกนแบบเต็มเสียงดูจากองค์ประกอบรวมๆแล้วเกมแรกหลังพักเบรกย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งมาเจอบอลเหนียวนอกบ้านเต็มที่คงได้แค่เบียดเฉือนหวิวดังนั้นขอเป็นกองเชียร์สิงห์ผงาดจะดีกว่าเพราะแค่เก็บผลเสมอแบ่งแต้มในรังก็ได้อิ่มหนำสำราญแต่ถ้าแพ้จริงๆบาดเจ็บแค่หูขาดมีมุมให้ลุ้นกันมันกว่าเยอะทิ้งท้ายกันที่คู่อื่นในรายการเดิมลงเล่นในวันเดียวกันคู่แรกเปิดหัวตอนทุ่มครึ่งระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ต่างประเทศยกให้สเปอร์สเหนือกว่าอยู่ครึ่งเสาไฟซึ่งน่าจะเอาชนะไปได้ไม่ยากสกอร์อาจจบที่ทีมเยือนชนะสองประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่งคู่สองขยับมาเตะกันช่วงสี่ทุ่มระหว่างคริสตัลพาเลสปะทะกับฟูแลมเป็นลอนดอนดาร์บี้เช่นกันต่างประเทศยกให้ปราสาทเรือนแก้วเหนือกว่าอยู่ครึ่งเสาไฟเชื่อว่าชนะผ่านไปได้แบบเบียดสุดๆคาดว่าจบที่เจ้าบ้านชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่ง คู่สามลงเตะกันช่วงสี่ทุ่มเช่นกันระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับวูฟแฮมตันต่างประเทศยกให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินเหนือกว่าหนึ่งส่วนสี่เสาไฟมั่นใจว่าเกมนี้ทีมเยือนหมาป่าน่าจะมีแต้มกลับออกไปได้ผลน่าจะจบที่เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์หรือหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ที่สี่ลงเตะช่วงสี่ทุ่มเหมือนกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่างประเทศยกให้ทีมเยือนสาลิกาดงเหนือกว่าอยู่หนึ่งส่วนสี่เสาไฟดูแล้วสุนัขจิ้งจอกยังไหวไม่แพ้คารังมีสิทธิ์ยันเสมอแบ่งแต้มไปได้คู่ที่ห้าลงเตะช่วงสี่ทุ่มปิดท้ายรอบนี้ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันดวลกับไบรตันต่างประเทศยกให้ทีมเยือนนกนางนวลเหนือกว่าอยู่หนึ่งส่วนสี่เสาไฟเชื่อว่าอาจมีพลิกชาวบ้านนักบุญสู้ไหวอย่างน้อยมีแบ่งแต้มหรือพลิกชนะได้เลย ปิดท้ายวันกันที่คู่ดึกสุดเป็นลอนดอนดาร์บี้คู่ใหญ่สุดระหว่างจ่าฝูงอาร์เซนอลดวลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างประเทศยกให้เจ้าบ้านได้ปืนใหญ่เหนือกว่าอยู่หนึ่งส่วนสี่เสาไฟเชื่อว่าฟอร์มแรงขนาดนี้ชนะได้แน่แต่ต้องลุ้นกันว่าลูกสองจะมาใหม่แค่นั้น